Yes โดมาฮอดขั้นตอนล้างแล้วพี่น้อง นี่เนาะ เห็ดละโงก เห็ดหยังวะ เห็ด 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 เห็ดปัว เห็ดปู
บ่าวใหม่ยูทูบเบอร์และนักต่อเบอร์ต้นๆของเรื่องซิตี้สนใจติดต่อโฆษณาโทรมาได้ที่บ่าวใหม่โทรศัพท์ 02078149507
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวไม หน้าตีนบ้านอีกคือเก่าเนาะ วันนี้เรามา เบิ่งเห็ด เห็ดเผาะเนาะ นี่เนาะทุกคนเห็ดเผาะ นี่ ดอกใหญ่ๆเลยเห็ดเผาะเรา สิมาละขูดละกะล้าง ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เห็ดหยังวะนี่นะเอาดีนะ
เห็ดโป้
เห็ดตาบหยังวะ เห็ดโป๊ะ
เห็ดโป้
โป๊ะฝ้าย
ตับน้ำนอง
เห็ดตาบ
เห็ดตับน้ำนอง
เห็ดตาบน้ำนองเนาะ นี่ เตรียม จุมพูนอยู่
ใครไปหา
บ่หลายปานใดเนาะ อันนี้สิมาล้างตีนให้เบิ่งเนาะ แล้วบวงขูดเอา อีสังกะดอ รุ่นตะคัน 3-4 ชั่วโมงจังออก จังแล้วเนาะ มีบ่ทุกคนได้ตรงนี้ก็
มี เอาเสาเกยนะ ยังไปเอาลง
เอาโบงกูด พอฝน น้ำเดละลาย
มืด ซื่อๆ
ซี่งามเนาะ
มันฟ้าว
ดอกเยี่ยมเยี่ยม ดอกสำนีก็มี
คือโบ ดูตาข้อยโบ
สำนีก็มี
จนสิบ่เห็น
มันเป็นหยังว่าจากดูน้ำ
มันซอด
มันซ่อนบ่ได้ติดเลย
เอาหยังมาติดไหม ทางเทิงก็โห ทางลุ่มก็โห มันโหแบบ จนจอกๆกันแล้วมันบ่เป็นตาติด
แล้วมันซ่อนบ่ได้ติดเลยรอบนี้
ติดแบบใดก่อน จะลองไปง้างเบิ่งทางลุ่มหั้น แล้วเจ้าก็ลองเอาน้ำพองเข้าเบิ่งเต็มหั้นน่ะมันสิเป็นแบบใด
เจ้าเอาพองแล้วบ่น้ำ
บ่ ถ้าเอาน้ำมันตอนหั้นเอาใส่นะ บ่ฮอด ครึ่งชั่วโมงเอาเติดเต็มถัง
เป็นตาเป่งได้
เออเห็ดตาบอีพ่อไปไปคืนนี้แล้ว เดี๋ยวละไอ
ประตูคนที่
แต่ว่าของเบี้ยเจ้าก็สิคือกันนำ
คนมันแมนมันต้องมีคนขี้เฮ ที่เราลูกคนผู้นั้น
ผู้ใด
ผู้เบิดแสนปลาย
ไผ เดินเลย
เลข
บ่รู้ รอบหน้าเพิ่นก็ เชื่อ กันคักอะลิ ดอกมันยังบ่เคยไปหาเฮ็ดตาบเขาแต่บ่เคยได้จักเทื่อ อยากลองพ้อแบบนี้
นายหนองบอนนะไทบ้านได้ติ
ถ้าเป็นบ้านอีเลยจังนำ กล้องโบ้เลยได้ไหม แล้ววะ ข้างทาง หรือตาค่อยโบ ตัดเอาได้ หรือตาค่อยโบ นี่นะดอกนี่นะ
บ่ได้
เจ้าคือบ่เซ็ต หมายถึงตาค่อย
หากะ9 นาที โอ้มันเลื่อนไปละ หลังจากที่ได้เงินรับจ้างดำนาก็ไป ช้อปปิ้งละ
บ่น่ะอันนั้นบ่เจ้าอยากได้จักนาที
ยังได้หลายแต่มัน พื้นที่ความจำที่เต็มแล้ว
เจ้าก็เอาไว้ท้ายบัดล่างแล้ว
เฮ็ดก็ยังบ่ได้แล้วอยู่ เนาะ เอากล้องบ่ดิ เนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นเห็ดตาบน้ำนอง ชมพูน ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกจูม เห็ด เป็นดอกบาน Yes โดมาฮอดขั้นตอนล้างแล้วพี่น้อง นี่เนาะ เห็ดละโงก เห็ดหยังวะ เห็ด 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 เห็ดปวก เห็ดปวก
<laughs>
<laughs> เห็ดปวก
เฮ็ด ตา พ่อเฮ็ดตาสอนยากขนาดนั้น
เห็ด เห็ดตาบน้ำนอง แม่นบ่ เห็ดตากน้ำนองเนาะทุกคน มาฮอดขั้นตอนล้างล่ะ เอาขูดกะ เฮิงเนาะใช้เวลาเป็น ได้อยู่ประมาณ2 ชั่วโมง เพื่อสิได้ โอ้บรรยากาศตอนนี้ก็ โคตรได้เลย ฝนตกริน เจ้าสิเฮ็ดหยังเห็ดโปน
หนึ่ง
เบียสินึ่งเนาะ แม่นบ่ ดอกสวยงาม อลิ
ล่างจากที่เที่ยว
อ๋อเต็งเปิ้น ช้าแล้วมานอนเว้นกัน เอาวะ เขาท่าอยู่บ่นอนอยู่เนาะ
ไปซ้ำโฮมไปโฮมอยู่ไหน
ฮะ
ไปซ้ำโฮมไปโฮมอยู่ไหน
จะสร้างหยัง
ตาสั่งพี่สั่งเด็ดบ่ซ้ำโฮมมาโฮมอยู่ไหนแล้ว
ຄັກໆ.
ดอกอันนี้เป็นตาแพง
หนึ่งบ่นี่ก็ได้ เห็นบ่ หันฟ้าแม่น ไอ้เยี่ยม
10 ดอกคำหนึ่ง
ดอกนี้แฮงจิ๋วคัก. โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ ก้องบ่คือเขาเฮ้ย.
เจ้าคู่เอานั่น
ເອົາ ຍັງເຮັດແນວນີ້ ໄມ່ໄດ້ນະ ຄຸນເອົາອັນກິນມາເຂົ້າຈະມູກ. ດອກນີ້ກໍນ້ອຍ ນ້ອຍອຽມ ດອກນີ້ກໍໄດ້. ອັນນີ້ກໍອຽມ. ວ່າກັນໄປ ມັນໃຫຍ່ອຽມນະ ແລ້ວໄປນອນເຝົ້າເອົາ.
ຕັ້ງຈະປີດູ ພໍກໍຊິສະຫຼາວເອົາເລີຍນ້ຳສອງ.
ແມ່ນ ສະຫຼາວເອົາ.
ອັນນີ້ກໍຈະໃຫ້ເຈົ້າໂຄດ ໂຄດ ໂຄດ ໂຄດ.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຂ້ອຍເວົ້າວ່າຂູດຈົບເຈົ້າເຮັດ.
ເຈ້ຍໂຫ ຄົນຄົນຈິ ຄູ່ໝັ້ນຈົນພໍເລີກກັນເລີຍທີ່ບາງຄົນ.
เดี๋ยวเบิ่งแหน่บักอันน้องหาแล้วแฟนก็งามนะ เจ๊หงเฮ็ดให้รู้ว่า
ฮะ
เจ๊หงเฮ็ดให้รู้ว่า เขาบ่ได้เอาคนที่หน้าตาเขาเอาคนที่แบบว่างามงาม เอาของจริง
ฟรีบ่เจ๊หง
ฟรีได้เราบ่ได้เขาบ่ได้ให้เงินเราได้
แต่ว่าอัดคลิปซื่อ
อือเราอัดคลิปไว้ซื่อๆว่าเราแนวใด เชิงเท่าใดเชิงเท่าใด
แล้วก็ไปปล่อยลงในคลิป จั่ง
ที่แม่นมันหลุดเราก็บ่ได้ปล่อยดอกเพิ่นก็
ว่าไปขายคลิปละ700พู้น
บ่ <laughs> สิไหม
อ้าว
เอาแต่เราคือว่าลง จะเอาเพลงใส่ดู <laughs> เวลาจะลง เจ้าก็เฮ็ดท้ายตัวไวๆหั้นได้ไหมมันจั่งบ่เปลืองพื้นที่ มันจั่งได้ยาวคอนเทนต์กัน ปึ๊บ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  มันว่าง
ไปลี่ เจียม พอดีล้างเบิดเนี่ย3 ชั่วโมง
กว่า
แล้วตาพูดดินก็เกือบจะฮอด
เดี๋ยวนี้จักโมงละ
10 โมงแล้ว
เราล้างตั้งแต่เก้า เจ็ด
จนฮอด11 โมงแล้วนะ
ก็อยากตกก็ ตกรถ
พอแล้วพอแล้ว โอเคทุกคน มาฮอดคลิปนี้ก็ สิขอหยุดเพลงตอนนี้เนาะ
มาฮอดคลิปนี้
<laughs> มาฮอดตอนนี้นี่ฝนก็สิตกนี่ ตลาดก็บ่ได้ออก มื้อนี้เราสิออกไปตลาด ถ้าเราไปเบิ่งคลิปนี้จบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะแล้วพ้อกันคลิปใหม่ ปิดท้ายโดยเห็ด ตาบดอกนี้ ปะ